วันนี้ช่อง Car Review จะพาทุกคนมาพบกับสุดยอดรถขุดระดับยักษ์รุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี 2025 กับ ThunderDigger 9000 Excavator เครื่องจักรที่ถูกขนานนามว่า อสูรเหล็กแห่งสนามก่อสร้าง เพราะมันรวมพลังความทนทานและเทคโนโลยีอัจฉริยะไว้ในคันเดียว เรียกได้ว่าเป็นรถขุดที่พร้อมลุยทุกภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นงานเหมืองงานก่อสร้างขนาดใหญ่ หรือการขุดเจาะพื้นที่หินแข็ง ThunderDigger 9000 พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการของมืออาชีพอย่างแท้จริง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกตัวรถขุด ThunderDigger 9000 โดดเด่นด้วยโครงสร้างเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง สีเทาเข้มตัดด้วยเส้นสายสีส้มเมทัลลิก ดูดุดันและทันสมัยในเวลาเดียวกัน ห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้มีมุมมองรอบทิศทาง กระจกบานใหญ่ลดจุดอับสายตาช่วยให้ผู้ขับมองเห็นพื้นที่ทำงานได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ส่วนระบบไฟเลดรอบคันช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานช่วงกลางคืนได้อย่างยอดเยี่ยม เครื่องยนต์ของ ThunderDigger 9000 นับว่าเป็นหัวใจหลักที่ทำให้เครื่องนี้โดดเด่นไม่เหมือนใคร ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด 9.0 ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง 520 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลกว่า 2,300 นิวตันเมตร รองรับมาตรฐานไอเสียระดับ Tier 4 Final ประหยัดน้ำมันมากขึ้น 15%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงแบบ Common Rail ที่ช่วยให้การจ่ายน้ำมันมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งแรงทั้งสะอาดและประหยัด ต่อกันที่ระบบไฮดรอลิก ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ ThunderDigger 9000 มาพร้อมเทคโนโลยี Smart Flow Pro ที่สามารถปรับแรงดันอัตโนมัติตามน้ำหนักงาน ไม่ว่าจะเป็นการขุดดินนำหินออกหรือยกของหนักระบบนี้จะช่วยให้การทำงานนุ่มนวลและรวดเร็วขึ้นถึง 20%เมื่อเทียบกับระบบทั่วไปอีกทั้งยังช่วยลดอุณหภูมิน้ำมันไฮดรอลิกทำให้เครื่องทำงานต่อเนื่องได้ยาวนานโดยไม่เกิดความร้อนสะสม ระบบควบคุมภายในห้องโดยสาร ThunderDigger 9000 ใช้จอยสติ๊กไฟฟ้าแบบใหม่ที่ตอบสนองได้แม่นยำระดับมิลลิเมตร หน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วแสดงข้อมูลการทำงานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอัตราการใช้น้ำมัน แรงดันไฮดรอลิกหรือมุมการขุดข้อมูลทุกอย่างอยู่ในสายตาของผู้ขับเสมอ และยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปบนมือถือ เพื่อดูสถานะเครื่องได้แบบเรียลไทม์ เหมาะสำหรับผู้รับเหมาที่ต้องการตรวจสอบการทำงานแม้ไม่อยู่ในไซต์งาน ในส่วนของระบบช่วงล่างและโครงสร้าง ThunderDigger 9000 ใช้แชสซีเหล็กกล้าไร้รอยต่อออกแบบให้ทนต่อแรงกระแทกและแรงบิดได้ดีเยี่ยม ระบบรองรับตีนตะขาบขนาดใหญ่เพิ่มแรงยึดเกาะพื้นผิว สามารถทำงานได้อย่างมั่นคงทั้งบนโคลน ดินหรือพื้นหินไม่ต้องกังวลเรื่องการลื่นไถลส่วนแขนขุดใช้วัสดุเกรดพิเศษผ่านการรอบความร้อนทำให้ทนต่อแรงเสียดสีได้สูงสุด เรื่องความสะดวกสบายของผู้ขับก็ไม่แพ้กันห้องโดยสารออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีเก้าอี้แบบลมปรับระดับอัตโนมัติพร้อมระบบกันสั่นสะเทือนภายในเบาะหนังแท้ระบายอากาศได้ดีมีระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติและเครื่องเสียงบลูทูธสำหรับเชื่อมต่อเพลงหรือรับสายโทรศัพท์ เพิ่มความผ่อนคลายระหว่างการทำงาน มาถึงเทคโนโลยีความปลอดภัย ThunderDigger 9000 ติดตั้งกล้องรอบคัน 360 องศาเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุด้านข้างและด้านหลัง พร้อมระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อเข้าใกล้สิ่งกีดขวาง ระบบเบรกไฮดรอลิกคู่และระบบป้องกันการลื่นไถลบนทางลาด นอกจากนี้ยังมีโหมด Safe Lift ที่ช่วยควบคุมความเร็วของแขนขุดในขณะยกของหนักเพื่อป้องกันการพลิกคว่ำ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ทำให้ ThunderDigger 9000 เป็นที่ชื่นชอบของผู้ใช้งานคือ โหมดอัจฉริยะ Auto Dig AI ซึ่งเป็นระบบช่วยขุดแบบอัตโนมัติที่สามารถคำนวณความลึก ความชันและปริมาณดินได้ด้วยตนเองเพียงตั้งค่าบนหน้าจอระบบจะช่วยขุดให้ตามค่าที่กำหนด ช่วยให้ผู้ขับมือใหม่ก็สามารถทำงานได้อย่างแม่นยำเหมือนมืออาชีพ ในด้านการบำรุงรักษาก็ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นฝาครอบเครื่องเปิดได้กว้างระบบกรองอากาศกรองน้ำมันและกรองไฮดรอลิกถูกจัดวางให้อยู่ในจุดเข้าถึงง่าย การเปลี่ยนอะไหล่ใช้เวลาไม่เกิน 10 นาที และยังมีระบบแจ้งเตือนการบำรุงผ่านหน้าจอ เพื่อให้ผู้ใช้ไม่พลาดการตรวจเช็คตามรอบ ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องได้ยาวนานขึ้น สุดท้ายนี้ถ้าพูดถึงประสิทธิภาพการทำงานจริง ThunderDigger 9000 สามารถขุดได้ลึกสูงสุดถึง 7.2 เมตร และยกน้ำหนักได้มากกว่า 35 ตันต่อครั้งใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานกว่า 18 ชั่วโมงต่อวันโดยไม่ต้องหยุดพัก ระบบระบายความร้อนและเสียงทำงานเงียบเพียง 68 เดซิเบลเท่านั้นเหมาะทั้งในเมืองและพื้นที่อุตสาหกรรม โดยรวมแล้ว ThunderDigger 9000 เป็นรถขุดที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ยุคใหม่อย่างแท้จริง ทั้งในด้านพลังความทนทานเทคโนโลยีและความสะดวกสบายเป็นเครื่องจักรที่ผู้รับเหมาทุกคนควรจับตามอง เพราะไม่ใช่แค่ขุดเก่งแต่ยังคิดแทนคนขับได้อีกด้วย และนี่คือการรีวิวจากช่อง Car Review หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรสุดล้ำรุ่นใหม่ๆที่จะนำมาให้ชมกันอีกในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ วันนี้ช่อง Car Review จะพาทุกคนมาพบกับสุดยอดรถขุดระดับยักษ์รุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี 2025 กับ ThunderDigger 9000 Excavator เครื่องจักรที่ถูกขนานนามว่าอสูรเหล็กแห่งสนามก่อสร้าง เพราะมันรวมพลังความทนทานและเทคโนโลยีอัจฉริยะไว้ในคันเดียว เรียกได้ว่าเป็นรถขุดที่พร้อมลุยทุกภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นงานเหมืองงานก่อสร้างขนาดใหญ่ หรือการขุดเจาะพื้นที่หินแข็ง ThunderDigger 9000 พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการของมืออาชีพอย่างแท้จริง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกตัวรถขุด ThunderDigger 9000 โดดเด่นด้วยโครงสร้างเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง สีเทาเข้มตัดด้วยเส้นสายสีส้มเมทัลลิก ดูดุดันและทันสมัยในเวลาเดียวกัน ห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้มีมุมมองรอบทิศทาง กระจกบานใหญ่ลดจุดอับสายตาช่วยให้ผู้ขับมองเห็นพื้นที่ทำงานได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ส่วนระบบไฟเลดรอบคันช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานช่วงกลางคืนได้อย่างยอดเยี่ยม เครื่องยนต์ของ ThunderDigger 9000 นับว่าเป็นหัวใจหลักที่ทำให้เครื่องนี้โดดเด่นไม่เหมือนใคร ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด 9.0 ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง 520 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลกว่า 2,300 นิวตันเมตร รองรับมาตรฐานไอเสียระดับ Tier 4 Final ประหยัดน้ำมันมากขึ้น 15%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงแบบ Common Rail ที่ช่วยให้การจ่ายน้ำมันมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งแรงทั้งสะอาดและประหยัด ต่อกันที่ระบบไฮดรอลิกซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ ThunderDigger 9000 มาพร้อมเทคโนโลยี Smart Ground Pro ที่สามารถปรับแรงดันอัตโนมัติตามน้ำหนักงาน ไม่ว่าจะเป็นการขุดดินนำหินออกหรือยกของหนักระบบนี้จะช่วยให้การทำงานนุ่มนวลและรวดเร็วขึ้นถึง 20%เมื่อเทียบกับระบบทั่วไปอีกทั้งยังช่วยลดอุณหภูมิน้ำมันไฮดรอลิกทำให้เครื่องทำงานต่อเนื่องได้ยาวนานโดยไม่เกิดความร้อนสะสม ระบบควบคุมภายในห้องโดยสาร ThunderDigger 9000 ใช้จอยสติ๊กไฟฟ้าแบบใหม่ที่ตอบสนองได้แม่นยำระดับมิลลิเมตร หน้าจอสัมผัสขนาด